เรื่องแรกต้องบอกว่าเมื่อวานนี้
ครับผม
นะครับหลังจากเราไลฟ์ข่าวบันเทิงช่องแปดของเราจบ อยู่ดีๆ ก็มีเรื่องนี้ผุดขึ้นมา
ครับ เมื่อวานนี้ครับน้องฟรองก์ศุภกิจเนาะ
อืม ครับ
เรียกว่าอดีตถือว่าเป็นอดีตแฟน อดีตคนรักเก่าของพี่เอ้ชุติมาของแม่เอเรานี่แหละ
ครับ
ไปขอความช่วยเหลือเพจสายไหมเรื่องโดนอดีตแฟนสาวรุ่นใหญ่ทิ้งภาระหนี้สินไว้ให้
อืม อ่านะฮะ
เออ
ซึ่งคุณฟ้องเนี่ยนะฮะเขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ ว่าว่าว่าแฟนเก่าเขาเนี่ยคือใคร
อืม
นะครับ แต่บอกว่าหลังเลิกกับอดีตแฟนที่เป็นดารานักแสดงหญิงรุ่นใหญ่นะฮะ อักษรย่อออ่างนะครับ
อืม
อายุ ห้าสิบห้า ปีนะครับ ก็รู้อยู่แล้วแหละ
ดูอยู่แล้วแหละ
ไม่แต่เขาก็เซฟแหละ
อ่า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 
เขาก็ไม่อยากจะไปเอ่ยชื่อ
ครับ
พาดพิงอะไรแบบนี้แต่คนเขาก็รู้กันนะฮะ ซึ่งบอกว่าไม่ยอมส่งค่างวดรถนะฮะ รถ บี เอ็ม นะ
ครับ
นะฮะกับบ้านเนี่ยนะฮะรวมเนี่ยห้าล้านบาท ก็คืออย่างนี้บ้านเนี่ยสี่ล้าน
สี่ล้านกว่า
อ่าแต่รถเนี่ยหนึ่งล้าน
ก็ล้านกว่าๆอยู่ดีเออ
อ่าก็ก็ก็รวมกันเป็นห้าล้านประมาณนั้นนะฮะแล้วก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยซื้อให้เนี่ยแล้วก็ใช้ชื่อของคุณฟรองก์เนี่ยแหละ
ห้าล้านอืม ครับ
เป็นเจ้าของนะฮะทำให้ตอนนี้เนี่ย
อืม
ถูกไฟแนนซ์นะฮะ มาตามเรื่องของรถนะฮะเพราะว่าอดีตแฟนสาวเนี่ยไม่เอารถมาคืน
ครับ อืม
นี่รถคันนี้รถคันนี้
คันนี้แหละ คันนี้เลย แล้วบ้านนี้แหละ บ้านนี้ด้วย
อ่านะฮะบอกว่าไม่เอารถมาคืนเอาไปซ่อนนะครับส่วนบ้านเนี่ยก็ถูกยึดไปเรียบร้อยทำให้ตัวเองตอนนี้คุณฟ้องติดแบ็คลิสต์นะครับ
อุ้ยน่ากลัวนะการติดแบ็คลิสต์เนี่ย
อืม
อืม
นะฮะผมเคยติดแบ็คอยู่พักหนึ่ง
อันไม่ใช่ อันนั้นเป็นเหล้า <laughs> เนาะ
<laughs> ครับผมอ่ะแทรกๆกันไปจะได้ไม่เครียดกลัวจะเครียดนะฮะแล้วก็บอกว่าตอนเลิกกันนะฮะแฟนสาวก็มีการสัญญาว่าจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย
แทรกๆกันไป อืม
ใช่ไหมฮะแล้วให้คุณฟ้องนะฮะแล้วก็จะโอนกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินเนี่ยทั้งสองอย่างกลับไปเป็นชื่อของดาราสาวก็คือหมายถึงว่าจัดการทุกอย่างเรียบร้อยจะโอนชื่อกลับไปเป็นของแฟนเก่า
ครับผม
อ่านะครับแต่อยู่ๆเป็นยังไงคุณบ๊อบ
ต้นปีเอ่อบ้านก็ถูกถูกยึด
อืม
ขาดส่งมาสี่เดือนแล้ว รถก็ขาดส่ง
อืม
พอไปถามอดีตแฟนก็บอกว่าไม่รู้รถอยู่ไหน อันเนี้ยเป็นคำกล่าวอ้างของน้องฟรองก์
อ้าว อ่า
เอ อ
โอเคเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปฟังดีกว่าว่าเมื่อวานเนี่ยนะฮะคุณฟ้องศุภกิจเนี่ยเขาบอกว่ายังไงกันบ้างนะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูเรื่องนี้รวมไปถึงนะฮะเราก็มีข้อมูลมา
ครับ จากฝั่งแม่เอมานิดหน่อย
อ่า อ่าโอเคนะครับคุณฟ้องว่าไงฮะเชิญครับ
คือตอนตอนตอนนั้นคือรถไม่ได้ผ่อนเลยแล้วคือไฟแนนซ์คือตามที่ผมอยู่ฮะ
แล้ว
คือพี่เอตอนนั้นเอารถไปซ่อน ไม่ยอมคืนผมติดตามเหมือนตามเพื่อนตามทุกคนแล้วเขาก็ไม่ยอมฮะ
ทวงถามแล้วเขาก็ไม่ยอม
ใช่ครับเขาบอกเขาจะเอาส่วนต่างแต่คือมันไม่ได้
ครับ
คือฟึดขายเสร็จปุ๊บคือจะเอาส่วนต่างผมก็เสียอยู่ดีตอนนั้นคือผมต้องการเอารถไปคืนอย่างเดียวเลยฮะ เพราะว่าผมไม่อยากบอกว่า เหมือนโดนฟ้องร้องนู่นนี่นั่นนะ
ไม่อยากมีปัญหาใคร
ใช่ครับ บ้านตอนนั้นคือโดนยึดไปแล้วฮะทางบ้านผมทางพ่อคุณแม่กับแม่ใช่ไหมฮะก็ไม่ยอม ก็คือเหมือนให้เขาเอาไปเอาออกไปดีกว่า เพื่อจะได้เหมือนเอาบ้านอะคืนแบงค์ไปนะฮะ
แล้วติดต่อเขาได้ไหม
ตอนนี้ก็ไม่ได้ฮะ
ติดต่อไม่ได้เลย
ติดต่อได้คือเพื่อนเขาเพื่อนเขาบอกว่าก็ไม่ได้คุยกับพี่เอ็มกันฮะ ใช่ครับตอนนั้นคือผมเสียเครดิตแล้วตอนนี้โดนอ่า บ้านอะโดนอ่าศาลฟ้องแล้ว
มูลค่าเท่าไหร่ครับ
สี่ล้าน สี่ล้านสองฮะ
แล้วรถที่มันจะรับจะต้องรับผิดชอบอีกเท่าไหร่ครับ
รถอ่าประมาณล้านสองฮะ ก็ให้พี่เอรับผิดชอบด้วยคือ อย่าทำให้ผมเสียมากกว่านี้เลยผมยอมเสียทุกอย่างแล้ว เพราะว่าโอ้โห อายุเท่าไหร่ยี่สิบห้าเสียทุกอย่างเลยฮะ
อ
อืมื
มจริง
ตอนหลังนี่เสียงเหมือนแบบจุกนะ
ๆนะ
เสียงจุกนะ
เออจริงๆแล้วอ่ะน้องฟองก็ได้พูดอีกนะจริงๆมีในสัมภาษณ์บอกว่า
อืม
หลังจากที่เลิกลากับอดีตแฟนสาวคือพี่พี่เอแหละพูดไปเหอะเขารู้กันหมดแล้วเนาะ
อ่า ไม่เมื่อกี้เขาก็เอ่ยชื่ออยู่อ่าอ่าอ่า
ก็พูดเออเอ อก็ออกก็บอกว่าไปออกตามรายการต่างๆบอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการดื่มสุราจนเสียการเสียงานว่าอย่างนั้น
หมายถึงว่าคุณฟ้องเนี่ย
เขาบอกพี่
มีปัญหาเรื่องการดื่มสุราอืม
ใช่เนี่ยคือเขาบอกว่าอดีตแฟนสาวอ่ะก็คือพี่เอไปไปพูดตามรายการเออและเป็นเหตุให้ต้องเลิกลากันซึ่งไม่ใช่เรื่องจริงอันนี้ฟ้องบอกอย่างนั้น
อืม อ่า
เพราะตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันตนไม่เคยเหลวไหลและก็อยู่กับอดีตแฟนสาวตลอดเวลา
อืม
ยอมรับว่าช่วงประมาณสองปีที่ผ่านมาเคยมีประเด็นเรื่องชู้สาว
อืม
ซึ่งตอนนั้นก็ได้ให้รหัสผ่านโซเชียลทุกอย่างนี่ไงเราติดอันเนี้ย
แสดงความบริสุทธิ์ใจ
ใช่คือเรางงว่าอันเนี้ยคุณผู้ชมคือสมมุติว่า ฟ้องเนี่ย
อืม
แสดงความบริสุทธิ์โดยการเอาโทรศัพท์ให้พี่ให้ให้แฟนแล้วก็รู้รหัสอะไรหมดทุกอย่าง
อืม อ่า อืม
แล้วสุดท้ายเหมือนไปจับได้
อืม
มันแสดงความบริสุทธิ์ใจยังไงวะ
ก็คือเข้าใจไหมว่าคนเรามันต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจยังไงอ่ะอยากจะเช็คก็เช็คได้อ่ะเอารหัสให้อะไรให้แต่พอเอาให้ปุ๊บอาจจะไปเจอก็ได้
อันนี้เราคิดไปเอง ก็ทำไมไม่บริสุทธิ์ตั้งแต่แรกอ่ะ
เอาอันนั้นก็ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> อันนั้นมันก็
อ่ะต่อต่อ
เออ
<laughs> นี่แหละอ่ะเขาบอกไปกับอ่ะไปกับอดีตแฟนสาวนี่ไงให้รหัสผ่านโซเชียลทุกอย่างไปกับทางอดีตแฟนสาวเพื่อความสบายใจแต่ก็มาเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นจนทำให้ต้องเลิกลากันแสดงว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุในการเลิกลากัน
อืม อืม อ่าอาจจะเป็นหนึ่งเรื่อง
ใช่ส่วนสาเหตุที่ตอนคบหาดูใจกันมีการซื้อบ้านและรถในชื่อของตัวเอง
อืม
เนื่องจากอดีตแฟนสาวมีปัญหาทางด้านประวัติการเงินไม่สามารถดำเนินการได้
อันนี้คุณฟ้องบอก
คุณฟองพูดเมื่อวานอันนี้เราก็แกะมาให้ฟังมามานำเสนอ
อ่า ครับผมนะฮะอ่ะแต่ก็คือคนก็รู้กันแล้วแหละว่าแฟนเก่าของคุณฟ้องเนี่ยก็คือคุณเอ้ชุติมานั่นแหละ
เออ ครับ
นะฮะนักแสดงสาวของเรานะครับแล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าคุณเอ้ชุติมาออกมาฟาดกลับนะฮะ
นี่ น่ายังไงครับ
ออกมาฟาดกลับนะฮะเรื่องทั้งหมดในอดีตนี่นะครับเรื่องทั้งหมดในอดีตรอฟังเอ้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวทีเดียวนะคะแล้วเจอกันค่ะ
อ่า
นี่คือคุณเอ้ชุติมามีการโพสต์นะฮะแบบนี้ขึ้นมา นะครับ
ทีนี้เราก็ไปมีข้อมูลคือพี่เออะไปให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวหนึ่งเราก็แกะมาเหมือนกัน
อืม
บอกว่าอันนี้พี่เอพูดนะ
ครับ
พี่เคยดูแลเขามาหกปีกว่า อันนี้หมายถึงตัวตัวพี่ เอาเป็นว่าทั้งหมดที่เขาพูด
อืม
เดี๋ยวฟังพี่แถลงทีเดียวอย่างที่แม่เอบอกเออ
เนี่ย
อย่างคนอื่นพี่ทำอะไรพี่มีหลักฐาน
อ่า
อ่า และประอ่าและประชาพี่ว่าอยากให้ฟังพี่ด้วยไม่ฟังความข้างเดียว อันนี้เขาถูกถูกต้อง
อืมแล้วเขาบอกว่าดังนั้นการที่เด็กอายุ สิบเจ็ด สิบแปด แล้วมีบ้านมีรถได้เนี่ย
ก็คือ
ทุกคนคงคิดออกนะคะ
อืม
ว่าการมีเนี่ยคงไม่ใช่เงินตัวเองแน่ๆ
อ่า
แต่ในเมื่อเขามีคน support ใหม่แล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรในบ้านเขาแต่ดังนั้นแล้วในเมื่อคุณจะฟ้องกลับคุณจะแฉกลับก็ไม่เป็นไรค่ะหลักฐานมีอยู่แล้วนี่พี่เอบอก
นี่พี่เอบอกนะครับ
อ่า
นี่
นะครับ
โดยยืนยันว่าพี่เอไม่ได้เอารถและบ้านไปอย่างแน่นอน เรื่อง
อืม
เรื่องบ้านเอเป็นคนซื้อโดยใช้ชื่อฝ่ายชายเพราะอายุยังน้อยดอกเบี้ยถูก เออนี่เข้าใจได้
อืม
และตั้งใจจะให้ฝ่ายชายอยู่แล้ว
อ่า
ดังนั้นเลิกกันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วที่ฝ่ายชายต้องผ่อนต่อซื้อให้แล้วเลิกกันแล้ว
อืม
แล้วทำไมจะต้องมานั่งผ่อนให้เรื่องรถคนดูแลเอก็บอกว่าเอเป็นคนซื้อ และโอนกรรมสิทธิ์ให้เป็นฝ่ายชายก็ถูกแล้วเออพี่เอบอก
อ่า อืม
อืม
คือผมว่าเรื่องนี้มันเหมือนต่างคนต่างคิดนะ
มีอีกนะพี่ยอดอีกนิดนึงอีกนิดนึงก่อนไหม
อ่าอ่า
เดี๋ยวจะวิเคราะห์ทีเดียว
ครับ
ส่วนรถตอนนี้ยังอยู่บ้านของเอเพราะตอนเลิกกันฝ่ายชายไม่ได้เอารถไปด้วย ส่วนเอขับรถไม่เป็น อันนี้เราเห็นเราเคยเห็นพี่เอเราพี่เอขับรถไม่เป็นจริง
คุณเอ๊ขับรถไม่เป็น
ไม่เป็นจริง
อืม
เออและไม่ได้การติดและไม่ได้ติดต่อกัน จึงทำให้รถหรูคันนี้ยังอยู่กับเอรวมถึงที่ยังไม่ให้เอาไปเพราะต้องการดัดนิสัยฝ่ายชายที่สวมเขา และให้บทเรียนเท่านั้น
นั่น
เรื่องฝ่ายชายมีคนใหม่ก็เรื่องจริง แต่ไม่รู้ว่ากี่คน
อุ๊ย
อืม อันนี้เราไปแกะบทสัมภาษณ์จากที่พี่เอพูดในสำนักข่าวหนึ่งเราเอามานำเสนอ
เออ
เออ
ดัดนิสัย
เออ
นะฮะอย่างที่ผมบอกตอนนี้มันเหมือนต่างคนต่างความคิด
ใช
ใช่ไหม่คุณฟ้องบอกว่าเอ๊ะทำไมอ่ะคุณไม่ส่งรถไม่ส่งบ้าน
ให้มันจบ
อ่าให้มันจบจบล่ะ
อืม
นะแล้วเดี๋ยวพอมันจบปุ๊บผมก็จะโอนชื่อกลับไปเป็นชื่อของคุณ
ครับ
อันนี้ผมมาติดแบ็คลิสต์นะ
อ่า
นะนี่คือทางคุณฟ้องนะฮะส่วนคุณเอก็บอกว่า
อืม
ก็ เลิกกันแล้วนี่
คุณคนไหนบอกคุณมีคนคุณและไม่แล้วคุณมีคนใหม่ดูแล
คุณคุณก็
คุณให้คนใหม่ดูแลคุณสิ
อืม
อันเนี้ย อันเนี้ยก็คือประมาณนี้คุณผู้ชมก็คือเอาเป็นว่าเรานำเสนอทั้งสองฝ่าย
อืม
แล้วเดี๋ยวเราแม่เอออกมาพูดจริงๆ
ใช่
เราออกแม่แม่เอออกมาพูด
อืม
แล้วทีเนี้ยคุณผู้ชมก็ตัดสินเอาเองเรื่องแบบเนี้ยว่าจะเชื่อใคร อย่างเงี้ยดีที่สุด
เออ เอางี้ผมขอถามความคิดเห็นด้วยนะคนที่ดูอยู่นะฮะทั้งเพจช่องแปดเพจข่าวบันเทิงช่องแปด
อืม
YouTube ช่องแปดทาง TikTok ของข่าวบันเทิงช่องแปด
ครับ
ถ้าเป็นคุณ สมมุติว่าคุณเลิกกับแฟนก็กลายเป็นแฟนเก่ากันแล้ว
ครับ
คุณจะจ่ายเงินผ่อนบ้านผ่อนรถ ให้แฟนเก่าหรือไม่ คุณบ๊อบ ถ้าเป็นคุณอ่านี้เราคิดกัน
ไม่อะ ไม่ถ้าเป็นเราก็ก็เลิกกันแล้ว
อืม
ไม่ไม่คือมันคือคนที่ไม่เกี่ยวกันแล้วไงมันก็ไม่เกี่ยวกันแล้วจะมาส่งให้ต่อทำไมคุณก็ไปทำต่อสิ
อืม อืม อืม
อ่ะสำหรับเรานะ
สมมติสมมติคุณเป็นแฟนผม
อืม
คุณมาซื้อรถซื้อบ้านให้ผมบ้านแล้วรถกับบ้านเนี่ยมันเป็นชื่อผม
อืม
แล้วคุณกับผมเลิกกันเนี่ยอาจจะผมไม่มีคนอื่น
<laughs>
เออ เข้าใจไหมปุ๊บเนี่ย คุณจะยังไง
ไม่ไงก็เลิกกันแล้ว
ผมก็รับผิดชอบเอง
ก็รับผิดชอบเองสิ
เพราะเป็นชื่อของผม
ใช่ก็เราก็อยู่กับคุณด้วยไงก็คุณเป็นคนดูแลคุณอยู่กับคุณ
อืม
อืม
ก็ไม่ผิด
ก็นี่อีกมุมหนึ่งก็ถึงบอกว่า พี่น้องฟ้องเขาก็พูดมุมหนึ่งพี่เอก็มีอีกมุมหนึ่งเอาเป็นว่า คุณผู้ชมต้องตัดสินเอาเองว่าเชื่อเลือกที่จะเชื่อใครเอออันนี้เราล้อแม่เอมาพูดไง
อืม ใช่